สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ซานเชซกำลังพิสูจน์ว่าเขาคู่ควรกับเชลซี แต่คำถามคือ พาลเมอร์ หรือเอสเตวาใครคือของจริง เหนือกว่ากัน ใครจะไปเชื่อครับว่าจากประตูที่เคยถูกปรามาสวันนี้เขากลายเป็นหัวใจสำคัญที่ขาดไม่ได้ของเชลซีไปแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกฟอร์มอันร้อนแรงของโรเบิร์ต ซานเชซในเกมบุกเจ้านิวคาสเซิล 2-2 พร้อมเบื้องหลังคำพูดในห้องแต่งตัวที่เปลี่ยนเกม และสถิติที่ทำให้เดวิด รายาต้องมีหนาว นี่คือบทพิสูจน์ว่าเชลซีอาจไม่ต้องจ่ายเงินมหาศาลเพื่อซื้อประตูคนใหม่เลยก็ได้ เกมเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาที่เซนต์เจมส์พาร์ค แฟนบอลสิงห์บลูส์ต้องลุ้นกันจนตัวโก่งครับ หลังจากโดนทีเด็ดของนิกวอลเทอร์มาเดอร์ ใช้เวลาเพียง 4 นาที เจาะตะข่ายให้เจ้าถิ่นนำก่อน และไม่นานนักเขาก็เบิ้ลลูกที่ 2 ให้นิวคาสเซิลทิ้งห่างไปไกล แต่ในความมืดมิด เชลซีกลับมาได้ด้วยความยอดเยี่ยมของโรเบิร์ต ซานเชซครับ ไม่ใช่แค่การเซฟนะครับ แต่มันคือการสร้างสรรค์เกม ลูกเปิดยาวที่แม่นยำเหมือนจับวางของเขา ส่งตรงไปให้ชูเอาเปโดร ควบคุมบอลได้อย่างเบ็ดเสร็จ ก่อนจะซัดประตูตีเสมอสำคัญ พาทีมรอดพ้นจากความพ่ายแพ้มาได้อย่างหวุดหวิด เบื้องหลังลูกพาสสุดสวยนั้นมีเรื่องราวที่น่าสนใจครับ มีรายงานว่าในช่วงพักครึ่ง ชูเอาเปโดรเดินไปบอกซานเชซโดยตรงเลยว่า เฮ้โรเบิร์ต วางบอลแบบที่นายทำได้เลย ฉันพร้อมวิ่ง และผลลัพธ์ที่ออกมามันก็คือความสมบูรณ์แบบที่นำไปสู่ประตูตีเสมอ แต่สิ่งที่น่าประทับใจกว่าฟอร์มในสนาม คือทัศนคติครับ หลังจบเกมซานเชซให้สัมภาษณ์แบบหล่อๆ กับเว็บไซต์สโมสร เขาไม่ได้อวยตัวเอง เขากล่าวว่า เราเสียประตูเร็วเกินไปจนคุมสติไม่อยู่ เราต้องเรียนรู้ว่าต่อให้เสียประตูในนาทีแรก แต่มันก็ไม่เป็นไร เพราะเรายังมีเวลาเหลืออีกตั้ง 85 นาทีเพื่อสู้ต่อ อย่าเพิ่งสติแตก อย่าเพิ่งท้อ แค่กลับมาตั้งหลักแล้วเล่นตามเกมของเรา นี่แหละครับคือเสียงของผู้นำที่เชลซีกำลังโหยหา หลายคนเคยกังขาตอนที่เชลซีตัดสินใจเลือกดันซานเชซขึ้นมาเป็นมือหนึ่งแบบเต็มตัว แต่ตอนนี้ตัวเลขมันฟ้องครับ ในวัย 28 ปี ซานเชซก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ฟอร์มดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ เชื่อไหมครับว่าเขาเก็บคลีนชีตไปแล้วถึง 9 นัด ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในลีกตอนนี้ เทียบเท่ากับเดวิด รายาของอาร์เซนอลพอดิบพอดี ความผิดพลาดที่เคยเห็นบ่อยๆ เริ่มหายไป แทนที่ด้วยความสม่ำเสมอ และการตัดสินใจที่เด็ดขาด ด้วยฟอร์มแบบนี้มันเริ่มเกิดคำถามใหญ่ในตลาดซื้อขายช่วงซัมเมอร์หน้าครับ ก่อนหน้านี้ชื่อของไมค์ไมยอง ยอดนายทวารจากเอซีมิลาน มีข่าวพัวพันกับเชลซีมาตลอด โดยเฉพาะเมื่อสัญญาของเขากำลังจะหมดลง แต่ถ้าซานเชสยังรักษามาตรฐานแบบนี้ได้ต่อเนื่อง พัฒนาภาวะผู้นำและเป็นจุดเริ่มต้นของเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ เอนโซ มาเรสกาอาจจะไม่จำเป็นต้องควักเงินเฉียด100 ล้าน เพื่อซื้อประตูคนใหม่เลยก็ได้ จากความผิดพลาดในอดีต สู่หัวใจในแนวรับคนปัจจุบัน โรเบิร์ต ซานเชซ พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า เขามีดีพอที่จะยืนเฝ้าเสาให้สิงโตน้ำเงินในระยะยาว แล้วคุณล่ะครับแฟนบอลเชลซี เห็นด้วยไหมครับกับฟอร์มของซานเชสในช่วงนี้ คุณคิดว่าโรเบิร์ต ซานเชสดีพอที่จะเป็นมือหนึ่งของเชลซีไปอีก 3-5 ปีข้างหน้า หรือทีมยังควรเดินหน้าเซ็นสัญญาไมค์ไมยองเข้ามาอยู่ดี คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ
ในโลกของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกชั่วโมงนี้ ถ้าคุณพูดถึงนักเตะที่เป็นเดอะแบกและมีมูลค่ามหาศาล ชื่อของโคล พาลเมอร์คือชื่อแรก ๆ ที่ทุกคนต้องนึกถึงครับ ผลงานระดับปรากฏการณ์ตั้งแต่ย้ายมาสวมยูนิฟอร์มสิงโตน้ำเงินครามทำให้เขากลายเป็นสมบัติล้ำค่าของเชลซีอย่างปฏิเสธไม่ได้ แต่ใครจะเชื่อครับว่า ในวันที่พาลเมอร์ต้องต่อสู้กับอาการบาดเจ็บ กลับมีเพชรเม็ดงามอีกเม็ดหนึ่งที่ฉายแสงขึ้นมา และที่สำคัญมูลค่าทางการตลาดของเขาในตอนนี้ พุ่งแซงหน้าคิงโคไปเรียบร้อยแล้ว วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวของสองแข้งพันล้าน ที่แฟนบอลเชลซีทั่วโลก ต่างเฝ้ารอคอยที่จะได้เห็นพวกเขาร่ายมนต์ร่วมกันในสนาม เรามาเริ่มกันที่โคล พาลเมอร์กันก่อนครับ แม้ฤดูกาลนี้เขาจะเผชิญกับมรสุมอาการบาดเจ็บขาหนีบเรื้อรัง จนทำให้ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงในลีกไปเพียง 5 นัดเท่านั้น แต่นั่นก็ไม่ได้ลดทอนความยิ่งใหญ่ของเขาลงเลย การันตีด้วยอะไรนะเหรอ ก็ด้วยคะแนนโหวตในรางวัล FIFPro World Player of the Year และการมีชื่อติดในทีมยอดเยี่ยมแห่งปี 2025 ไงครับ สิ่งนี้พิสูจน์ให้เห็นว่าพาลเมอร์ไม่ใช่แค่เก่งในระดับสโมสร แต่เขาคือระดับโลกของจริง แต่คำถามที่ตามมาคือ เชลซีจะก้าวข้ามการขาดหายไปของเขาได้อย่างไร และคำตอบนั้นอาจจะอยู่ที่เด็กหนุ่มมหัศจรรย์จากบราซิลคนนี้ครับ เอสเตวา วิลเลียน การย้ายมาของเขาในช่วงซัมเมอร์ถูกยกย่องว่า เป็นดีลที่ดีที่สุดของสโมสรในรอบหลายปี เอสเตวา วิลเลียนไม่ได้มาเพื่อเป็นอะไหล่แต่เขามาเพื่อเขย่าวงการครับ ด้วยลีลาการเล่นที่ทำให้แฟนๆที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ต้องลุกขึ้นยืนเชียร์ทุกครั้งที่เขาแตะบอล จนตอนนี้เขากลายเป็นตัวเต็งขาประจำในทีมชาติบราซิล ชุดลุยฟุตบอลโลกไปแล้ว ทีนี้มาดูเรื่องที่ทำให้หลายคนต้องขยี้ตาครับ ข้อมูลล่าสุดจาก CIES Football Observatory ระบุว่ามูลค่าทางการตลาดที่เหมาะสมของเอสเตวาวิลเลียนในตอนนี้ พุ่งสูงถึง 105 ล้านปอนด์ ตัวเลขนี้มีความหมายยังไง มันหมายความว่าดาวรุ่งบราซิเลียนรายนี้ มีมูลค่าสูงที่สุดในทีมเชลซีแซงหน้าโคล พาลเมอร์ ที่ถูกประเมินไว้ที่ 103 ล้านปอนด์ไปเล็กน้อย นี่คือการตอกย้ำว่าเชลซีกำลังครอบครอง 2 นักเตะ ที่มีมูลค่ารวมกันกว่า 200 ล้านปอนด์อยู่ในมือ แต่เรื่องที่น่าเสียดายที่สุดสำหรับแฟนบอลคืออะไรรู้ไหมครับ คือเรายังไม่เคยเห็นทั้งคู่ลงสนามเป็นตัวจริงพร้อมกันแม้แต่นัดเดียว จำเกมที่ชนะเวสต์แฮมได้ไหมครับ วันนั้นคือโอกาสที่ใกล้เคียงที่สุด เอสเตวาวิลเลียนได้ลงตัวจริงครั้งแรก แต่ทว่าพาลเมอร์กลับต้องถอนตัวกระทันหันในช่วงวอร์มอัพ เพราะอาการบาดเจ็บซ้ำเติม มันเหมือนโชคชะตาเล่นตลก ที่ทำให้สองสุดยอดตัวรุก ต้องเดินสวนทางกันตลอดเวลา อย่างไรก็ตาม แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์กำลังมาถึงครับ เกมหน้าที่จะพบกับแอสตันวิลล่าอาจจะเป็นวันที่ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของเชลซีเริ่มต้น ถ้าเอสเตวาวิลเลียนหายจากอาการบาดเจ็บล่าสุดทันเวลา เราอาจจะได้เห็นพาลเมอร์และเอสเตวาวิลเลียน ประสานงานกันเป็นครั้งแรก หลายคนเชื่อว่านี่คือ the future of Chelsea คืออนาคตที่จะพาสโมสรกลับไปทวงความยิ่งใหญ่ในทุกรายการ การรวมตัวของความเยือกเย็นแบบพาลเมอร์ และความร้อนแรงแบบเอสเตวาวิลเลียน มันคือสูตรสำเร็จที่แฟนบอลทั่วโลกตั้งตารอคอย ไม่ว่าใครจะมีค่าตัวมากกว่ากัน หรือใครจะเป็นเบอร์หนึ่งของทีม แต่สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนคือ เชลซีกำลังมีขุมกำลังที่น่ากลัวที่สุดในยุโรป หากพวกเขาสมบูรณ์พร้อม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าถ้าสองคนนี้ได้ลงเล่นพร้อมกันจริง ๆ แผงหลังทีมไหนในพรีเมียร์ลีกจะหยุดพวกเขาอยู่ ผมมีหนึ่งประเด็นสำคัญที่อยากถามความเห็นของแฟนสิงห์บลูส์ทุกคนครับ ถ้าต้องเลือกเพียงคนเดียวเพื่อเป็นศูนย์กลางในการทำเกมรุกของเชลซีในระยะยาว คุณคิดว่าระหว่างโคล พาลเมอร์ที่พิสูจน์ตัวเองแล้ว หรือเอสเตวาวิลเลียน ดาวรุ่งดวงใหม่ ใครคือคำตอบที่แท้จริงของสโมสร คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ
วันนี้มีข่าวลือที่สั่นสะเทือนถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์เมื่อเชลซีกำลังตกเป็นข่าวว่า พร้อมทุ่มสุดตัว เพื่อคว้าตัวกองหลังระดับสัตว์ป่า ที่ถูกยกย่องว่ามีความแข็งแกร่ง และทรงพลังที่สุดในรุ่นอายุเดียวกัน ท่ามกลางเสียงเรียกร้องให้ทีม หาผู้นำในแนวรับคนใหม่ ข่าวลือเรื่องการดึงตัวตำนานอย่างเตียโกซิวากลับมาช่วยทีม ถูกจุดประกายขึ้นอีกครั้ง แต่ในขณะเดียวกัน บอร์ดบริหารเชลซีดูเหมือนจะมีแผนที่ล้ำลึกกว่านั้น โดยการเล็งเป้าไปที่อัญมณีเม็ดงามจากอิตาลี ที่มีค่าตัวพุ่งสูงถึง 60 ล้านยูโร เขาเป็นใคร และทำไมสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วภาคพื้นยุโรป ถึงอยากได้ตัวเด็กคนนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันครับ เริ่มต้นกันที่กระแสในโลกโซเชียลกันก่อนครับ หลังจากที่แนวรับของเชลซีดูจะมีช่วงที่ขาดความนิ่ง ดาเรนเบนอดีตกองหน้าชื่อดัง ได้ออกมาแสดงทัศนะที่น่าสนใจมากครับ เขาบอกว่าถ้าเขาเป็นเชลซี เขาจะทำทุกวิถีทาง เพื่อดึงตัวพี่เก๋าอย่างเตียโกซิวากลับมาสวมชุดสิงห์บลูส์อีกครั้ง แม้ว่าตอนนี้เจ้าตัวจะมีอายุแตะหลัก 41 ปีไปแล้วก็ตาม เบนเล่าความหลังตอนที่เคยดวลกับซิวาในช่วงพีคๆว่า โอ้พระเจ้า เขาคือที่สุด เขามีครบทุกอย่าง ทั้งการกระโดดที่สูงเสียดฟ้า ความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ และพละกำลังมหาศาล ซึ่งแม้ปัจจุบันสังขารจะเปลี่ยนไป แต่การอ่านเกมของซิวายังคงเป็นระดับโลกที่หาตัวจับยากครับ แต่น่าเสียดายครับแฟนๆ เพราะตอนนี้ซิวาเพิ่งจะย้ายไปร่วมทัพ FC ปอร์โตทำให้ข่าวลือในดีลนี้จบลงไปอย่างรวดเร็ว นั่นจึงเป็นเหตุผลที่เชลซีต้องเบนเข็มไปหาร่างอวตารคนใหม่ ที่อายุน้อยกว่าหลายเท่าตัวครับ และนี่คือชื่อที่ทุกคนต้องจำให้แม่นครับ ออเนส อาฮานอร์เซนเตอร์แบ็กวัยเพียง 17 ปีจากอตาลันตา รายงานจากคอสออฟไซด์ระบุชัดเจนว่าเชลซีได้ก้าวขึ้นมาเป็นตัวเต็งอันดับหนึ่ง ที่พร้อมจะแย่งชิงตัวเด็กเทพรายนี้ ตัดหน้าทั้งอาร์เซนอล แมนยู เรอัลมาดริด และบาเยิร์นมิวนิก ทำไมต้องแย่งกันขนาดนั้น คำตอบอยู่ที่สไตล์การเล่นครับ อาฮานอร์ถูกนิยามว่าเป็นกองหลังที่แข็งแกร่งจนน่ากลัว เบนแมททินส์เคยทำนายไว้ตั้งแต่ต้นปี ว่าเด็กคนนี้จะแจ้งเกิดแบบพลุแตก ด้วยจุดเด่นคือ ความเร็วที่จัดจ้าน และกล้ามเนื้อช่วงบนที่ทรงพลังทำให้เขาสามารถเบียดปะทะกับกองหน้าตัวเก๋าๆได้แบบไม่เป็นรอง ที่สำคัญกว่าพละกำลังคือ ทักษะการครองบอลครับ อาฮานอร์ไม่ใช่แค่กองหลังสายเคลียร์บอลทิ้ง แต่เขาคือโมเดิร์นเซนเตอร์แบ็กที่ออกบอลจากแดนหลังได้แม่นยำ และมีความเยือกเย็นเกินวัย 17 ปีไปมากจริง ๆ ครับ สถิติของเขาในฤดูกาลนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยครับ เขาลงเล่นให้ทีมชุดใหญ่ของอตาลันตาไปแล้ว 13 นัดในทุกรายการ ซึ่งรวมถึงการลงสนามในศึกใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 4 นัดครับ หนึ่งในผลงานชิ้นโบแดงคือ การช่วยให้ทีมรักษาคลีนชีตในเกมเฉือนมาร์เซย์1-0 เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา แถมล่าสุดครับ เขายังโชว์สัญชาตญาณกองหน้า ยิงประตูแรกในชีวิตค้าแข้งใส่ทีมเก่าอย่างเจนัว ในชัยชนะ 4-0 และที่น่าเหลือเชื่อคือ สถิติการเข้าปะทะหรือการดวล เขาสามารถชนะคู่แข่งได้แบบ 100%ในเกมนั้นครับ ด้วยสัญญาที่ยาวถึงปี 2028 ทำให้อตาลันตาถือไพ่เหนือกว่า พวกเขาตั้งค่าหัวไว้สูงถึง 60 ล้านยูโร หรือประมาณ 52 ล้านปอนด์ ซึ่งทางเชลซีเองก็เริ่มขยับตัวแล้วครับ โดยมีการคาดการณ์ว่าพวกเขาอาจจะรอให้จบฤดูกาลนี้ก่อน เพื่อดูฟอร์มให้แน่ใจอีกครั้ง ก่อนจะปิดดีลไปกระชากตัวมาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์ครับ การลงทุน 52 ล้านปอนด์กับเด็กวัย 17 ปี อาจดูเป็นความเสี่ยงที่มหาศาล แต่นี่คือแนวทางของเชลซียุคใหม่ ที่เน้นสะสมดาวรุ่งระดับโลก หากอาฮานอร์สามารถพัฒนาไปได้ถึงระดับเตียโกซิวาจริง ๆ เงินจำนวนนี้อาจจะดูน้อยไปเลยก็ได้ในอนาคตครับ ต้องรอดูกันครับว่า ปฏิบัติการล่าลายเซ็นอาฮานอร์จะจบลงที่ทินเดบริดจ์หรือไม่ และเขาจะเป็นจิ๊กซอว์ที่เข้ามาเติมเต็มแนวรับให้แข็งแกร่งดังหินผาได้หรือไม่ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมมีคำถามอยากถามเพื่อนๆแฟนสิงห์บลูส์ทุกคนครับ ว่าระหว่างการทุ่มเงิน 52 ล้านปอนด์เพื่อซื้ออนาคตอย่างออเนสอาฮานอร์กับการพยายามดึงตัวพี่เก๋าอย่างเตียโกซิวากลับมาช่วยประคองทีมในระยะสั้น คุณคิดว่าทางเลือกไหนจะส่งผลดีต่อเชลซีมากกว่ากันครับ